สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ กลับมาพบกับช่องนุ้ยอ้วนจังอีกแล้ว วันนี้เราจะมาทำเมนูง่ายๆกับข้าวบ้านๆบ้านหรือเปล่า บ้านแหละ
ไม่น่าบ้านนะเห็ดอะไรนะ
เนาะ มันมีเห็ดแชมปิญองเข้ามามันก็เลยอาจจะดูแบบไฮโซขึ้นมานิดนึง จริงๆราคามันก็ไม่สูงทุกคนก็กล่องนึง50กว่าบาท อันนี้วันนี้เราใช้เป็นเห็ดแชมปิญองสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็ส่วนผสมอย่างอื่นก็จะมีหลักก็คือกุ้งกระเทียมสับ พริกไทยโขลกนะคะพริกไทยดำนะแล้วก็ต้นหอมเครื่องปรุงก็เหมือนเดิมเดี๋ยวไปดูในขั้นตอนการทำกันค่ะเอากระทะตั้งบนเตาเลยนะคะ ใส่น้ำมันลงไป ประมาณ1ช้อนโต๊ะ เอาน้ำมันเคลือบกระทะนะคะ รอน้ำมันร้อนแป๊บหนึ่ง น้ำมันร้อนแล้วเราใส่กระเทียมลงไปได้เลยนะคะ ผัดกระเทียมให้หอมเลย ตัวกระเทียมนะคะนอกจากทำให้ตัวผัดของเราหอมแล้วนะยังช่วยดับกลิ่นคาวของกุ้งอีกด้วย กุ้งวันนี้นุ้ยปอกเปลือกเอาไส้ออกแล้วแต่ยังส่วนที่หัวที่เป็นมันอ่ะนุ้ยยังเก็บไว้อยู่เพราะว่านุ้ยชอบที่มันมีกลิ่นหอมของหัวกุ้ง ของมันกุ้งอะไรอย่างนี้ กุ้งจะค่อนข้างสุกง่ายนะทุกคนเวลาเราทำเมนูกุ้งอ่ะคือแบบ มันจะค่อนข้างสุกง่ายมากๆคือแค่พอให้เขาตัวสีส้มทั่วถึงกันเราก็เริ่มใส่ผักได้เลยเพราะว่าเดี๋ยวยังไงมันก็จะค่อยๆสุกขึ้นเรื่อยๆนี่ โอเคนุ้ยจะใส่เห็ดเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเราผัดนานเกินไปตัวกุ้งจะแข็งนะ เติมน้ำลงไปนิดหน่อยนะคะ นี่ เห็นไหมถ้าเราใส่มันกุ้งไปด้วยจะเห็นว่ามันจะมีความเป็นสีส้มสีจะสวยด้วยนะคะทุกคน คือนุ้ยใส่น้ำมันน้อยใช่ไหมแล้วก็เลยต้องใช้น้ำเปล่าเนี่ยมาช่วย ให้มันมีความขลุกขลิก เติมนะคะเติมน้ำเปล่าลงไป หรือถ้าใครมีเป็นน้ำสต๊อกใช้น้ำสต๊อกได้เลย โอเค ทีนี้เราก็จะมาเริ่มปรุงกันนะคะ ซอสหอยนางรมนะคะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรสฝาเขียวประมาณครึ่งช้อนนะคะ น้ำตาลทรายประมาณ1ช้อนชา แล้วก็ซอส แล้วก็ผงปรุงรสอีกนิดหน่อยนะคะ สำหรับคนที่ไม่ได้ติดความว่าต้องมีโซเดียมเยอะเกินไปได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย แนะนำเติมน้ำปลาเพื่อความเข้มข้นนะคะ ถ้าไม่มั่นใจกับ รสชาติชิมได้เลยค่ะทุกคน นี่ว่าดี โอเค แล้วก็ ใส่พริกไทยโขลกนะคะ อันนี้ถ้าใครไม่ชอบความเผ็ดร้อนของพริกไทยไม่ต้องใส่นะคะ แต่นุ้ยชอบมาก ใส่เยอะๆได้ มันจะมีความหอมพริกไทยขึ้นมาเตะจมูกในทันที รอจนแบบว่าเห็ดเริ่มสุกนะคะ สังเกตตัวเนื้อเห็ดนะ เห็นไหมถ้าเรารอจนกุ้งสุกเมื่อกี้มันอาจจะทำให้กุ้งแข็งไปแล้ว เพราะว่าเราใช้เวลาในการผัดที่ ระหว่างปรุงกับเห็ดเนี่ย นานพอสมควรอยู่เหมือนกัน ขั้นตอนนี้ ใส่ต้นหอมลงไปเลยค่ะ แค่นี้ปิดเตาแก๊สเลยเพราะว่าความร้อนจะยังอยู่ใน ตัวเห็ดแล้วก็ตัวน้ำซอสมันจะทำให้ต้นหอมของเราสุกอัตโนมัติค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาตักใส่จานกันนะคะ โอเค เสร็จแล้วเราก็ตักใส่จานได้เลยค่ะ เรียบร้อยค่ะทุกคนเมนูกุ้งผัดเห็ดแชมปิญองนะคะเป็นสูตรที่ใส่พริกไทยดำด้วยนะคะไปทำกันดูนะคะเมนูนี้ทำง่ายและก็อร่อยมากหรือถ้าใครไม่มีเห็ดแชมปิญองไปใช้เห็ดอย่างอื่นก็ได้นะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ แค่นี้ค่ะแล้วเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้ามารอดูว่านุ้ยจะทำเมนูอะไรให้ดูกันอีก อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะบ๊ายบาย